ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัศนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วย ตอนนี้เนี่ยหลายคนเริ่มโหวตกันมาเยอะแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะฮะเราไปอัปเดตกันดีกว่าครับว่ามีข่าวบันเทิงแซ่บๆอะไรบ้างในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
เป็นเรื่องเศร้าครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งดังคนแกร่งสุนารีราชสีมาที่ล่าสุดนั้นออกมาบอกข่าวเศร้าที่ต้องสูญเสียพี่สาวสุดที่รักไป โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพพี่สาวและข้อความอาลัยขอบคุณถึงผู้จากไปที่เลี้ยงดูกันมาจนถึงตอนนี้ และเรียกว่ามีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องส่งกำลังใจให้กับสุนารีครับเมื่อในอินสตาแกรมสตอรี่ของสุนารีนั้นได้เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเมื่อแปลมาเป็นภาษาไทยนั้นได้ใจความพอสังเขปครับว่าพระเจ้ายังลงโทษฉันไม่พออีกเหรอฉันสูญเสียสามีที่รักคุณยังฆ่าชีวิตของพี่สาวไปอีกคนอะไรคุณต้องการอะไรจากฉันอีก อย่างไรก็ตามครับเมื่อเข้าไปส่องดูใน IG ของสุนารีนั้นกลับพบว่าตอนนี้เธอได้ลบรูปคู่สามีฝรั่งวาวเตอร์จนเกลี้ยง IG แล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าชีวิตคู่ของสุนารีและก็สามีตานำข้าววาวเตอร์นั้นได้สิ้นสุดลงแล้วหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ต้องให้เจ้าตัวออกมายืนยันด้วยตัวเองครับสำหรับเส้นทางรักของสุนารีและก็วาวเตอร์นั้นครับหากนับปี 2566 นั้นนะครับก็ครบ 10 ปีพอดี โดยในปี 2565 ครับวาวเตอร์นั้นเคยมาออกรายการดัง เปิดใจถึงชีวิตคู่ขณะนั้นว่ายังรักกันดี แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่แยกกันอยู่นาน 3 ปี เพราะสุนารีนั้นอยู่ในช่วงของวัยทอง แต่สุดท้ายพอมาปรึกษากันก็ได้ปรับจูนกันอย่างลงตัวอย่างที่เห็น ย้อนกลับไปครับสุนารีเจอวาวเตอร์เมื่อครั้งสัมภาษณ์กับมดดำคชาภาตอนทางช่อง 9 ในปี 2556 ครับที่เป็นการโปรโมทภาพยนตร์ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวได้เดินทางไปร้านนั่งชิลซึ่งพี่สุใช้คำว่าไปปล่อยแก่คนเดียว และก็ได้เจอกับวาวเตอร์ที่มาร้านเดียวกันนั่นเองครับจากนั้นก็ได้พูดคุยกันและก็แลก contact กันเพราะมองว่าหากในอนาคตลูกไปต่างประเทศจะได้มีเพื่อนนั่นเองเช้าวันต่อมาครับวาวเตอร์นั้นได้ไลน์มาชวนไปทานข้าว และก็สุนารีนั้นก็พาลูกไปด้วยก่อนวาวเตอร์จะกลับประเทศนั่นเอง จากนั้นครับทั้งคู่ก็สานต่อพูดคุยกันผ่านโลกออนไลน์ร่วม 2 เดือน นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่วาวเตอร์มองว่าน่าจะเป็นอะไรได้มากกว่าเพื่อนแล้ว ต่อมาครับวาวเตอร์นั้นก็ถามตรงๆถึงครอบครัว เมื่อสุนารีบอกว่าตนเองอยู่กับลูก จึงเป็นโอกาสที่วาวเตอร์นั้นขอดูแลสุนารีและก็ครอบครัวนั่นเอง จากนั้นครับสุนารีและก็วาวเตอร์ก็คบหาดูใจกันมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะตัดสินใจจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่เมื่อปี 2559 จนถึงปัจจุบัน